ใครสนใจล็อกเก็ตปู่ศิลาค่ะ ปู่ศิลา ข้างหลังมีคาถากำกับค่ะ แขนคอเนาะค่ะเนาะ อันนี้เจ๊แดงว่ามันสั่นคือใส่บ่ได้ใส่บ่ได้หลมบ่หลมหัวลูดขึ้นค่ะ ลูดขึ้นอย่างนี้ ใส่ได้ค่ะยาวซ้ำนี่ก็ใส่ได้ นั่นค่ะ ใส่ได้เลยค่ะ แล้วก็ลูดลง ถ้าถ้าใส่ให้เด็กน้อยก็ต้องลูดลงสินะคะ ลูดลง คันผู้ใหญ่ก็ลูดขึ้นเลยเลยค่ะลูดขึ้นได้เลย นะล้มหัวค่ะ ใช้ได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยนะคะให้เด็กก็ได้เนาะ ผู้ใหญ่ก็ดีค่ะท่านผู้ชมเนาะ สามเก้าเก้าหลวงปู่ศิลานะคะ พร้อมธูปสามดอก ธูปสามดอกให้ธูปสามดอก จะจุดเสี่ยงทายเลยค่ะ จุดเสี่ยงทายเนาะมันสิออกเลขปู่เอ้ยขอบารมีปู่ให้ถือเลขเล่าเหมือนแรงเด้อสาธุสาธุ จุดเลขเล่ากันค่ะ นะโมมะอาอุ มุตยา ขอโศกขอลาบเด้อปู่เด้อ ที่ออกออมสินเหมือนแรง นี่บ่หรือสิออกเลขรัฐบาล ปู่เอ้ย มื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่ มื้อสันวันดี จุดธูปบอกกล่าวแล้ว ตั้งนะโมสามจบ มะอาอุนะโมวิมุตตนัง เสร็จแล้วก็มาจุดธูปค่ะ จุดให้ไหมหลายๆจังสิดับง่าย อันดับแรกหวยลาวเหมือนแรงเด้อปู่เด้อ ซอยลูก ให้มีอยากมีกิน ลูกทุกข์ยากขออยากขอกินขอดินปู่อยู่อันนี้ก็บ่แม่นผู้อื่นผู้ไกล เป็นลูกในบ้านหวานในสวนของปู่ ศิลาปู่สุภาพปู่ทุกรูปทุกนาม ปู่ ปู่ หยังอะ ปู่หยังค่ะปู่ ปู่ก็เหลียวเบิ่งหน้าเจ๊แดง ปู่พระสังฆราช สกลมหาปรินายก ปู่เอ้ย ลูกทุกข์ยากกิเลสหนาขออยากขอกิน ขอดินปู่อยู่ ลูกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่ล่ะปู่ลูกในบ้านบ้านในสวนลูกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ลูกคน อย่ามาเฮี้ยงปู่ติ ตั้งนะโมสามจบคาถาขโมยดวง นะโมพุทธายะสุ สะสุมังขอให้ ความโชคดีและ ความดวงดีจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า คาถาทำให้ถูกหวย อะเยอะเย ตาก็บ่เห็นหง อุ อากะสะ ขอให้ภาวนา ก่อนหวยออกสามวัน คาถามหาลาภ คาถา คาถาขโมยดวงทำให้ถูกหวยณชาลิติณชาลิติณชาลิติ โอ้ อะเยอะเยอุ อา กะสะ ก่อนหวยออกสามวันให้ทอง อ้าวมาแรง อีกจักมือให้ทอง สาธุเอ้าสามขึ้นมาเหรอ สามแล้วบัดนี้ สามแล้วค่ะสาม สามอย่างน้อ ซื้อเหล้าซื้อห้าน้อย ซื้อเหล้ามาเลี้ยงปูเอ้ย ขอให้ถูกสามตัวตรงขอบารมีปู่ศิลา ขอบารมี ปู่หลวงปู่ ทุกรูปทุกนาม ขอบารมี พระสังฆราช สกลปรินายก นะคะ ติด เอ้า สามแล้วมันยังเนาะบัดนี้ คือแหลมๆโอ้ยชัดแจ๋วเลยสาม สามมันคือสิเป็นสี่เนาะบัดนี้ หัวแหลมๆขึ้นมา สามหยังเนาะบัดนี้เนาะ หัวแหลมๆสิเป็นหนึ่งบ่ น่าจะเป็นหนึ่งเนาะ เป็นหนึ่งบ่เป็นหนึ่งก็เป็นสี่ ไม่เป็นหนึ่งก็เป็นสี่อ้าวถูกหวยรวยๆไปนำกัน ค่ะ น่าจะหนึ่งแน่นอนค่ะ หนึ่งแน่นอน หนึ่ง สามหนึ่งแล้ว อ้าวสั่ง สั่งจอง สิบสองออยพัดบำรุงสายตาตาแจ้งตามั่วตาเป็นต้อเนื้อต้อแดดแดดต้อลม นะคะเนาะใส่ได้ช่วยให้เบาหวานไม่ขึ้นตา บำรุงทุกส่วนในร่างกายบำรุงหัวใจตับอ่อน ไม่ให้เบาไม่ให้ เบาหวานขึ้นตา อันนี้แคลเซียม อาหารเสริมแคลเซียมบำรุงกระดูกแก้ปวด เก้าลดบวมของเก้าแก้ปวดนะคะ แคลเซียมแก้ปวดค่ะ เป็นแคลเซียมด้วยบำรุงด้วยและนี่ก็ครีม ที่เจ๊แดงใส่เพิ่นใส่ในรูปลักษณ์ใหม่ค่ะใส่รูปลักษณ์ใหม่จดทะเบียนจดลิขสิทธิ์แค่ยูสกิน นะ บรรจุใส่กล่องเพื่อความสวยหรูถูกต้องบ่ได้เป็นสินค้าเถื่อน เนาะจดลิขสิทธิ์อย่างดีแปะกล่องแล้ว เป็นสินค้าขายดีบอกต่อใครอยากรับไปจำหน่ายทัก J แดงได้เลยค่ะแล้วก็สบู่ ครีม ในชุด ชุดสบู่สีส้มชุดสบู่สีขาวเนาะค่ะ สนใจทักเข้ามาได้ หน้าสวยหน้าใส ไร้ริ้วรอยแลดูอ่อนวัยกระชับใบหน้า ด้วยแคร์ยูสกิน กล่องหนึ่งก็ขายค่ะหนึ่งกล่องหกร้อยบาทหนึ่งกล่องหกร้อยบาทค่ะสองกล่องนี้พันสองร้อยบาทนะ ถ้าสบู่ก็หนึ่งร้อยบาทค่ะ สบู่แดงก้อนละร้อยสามสิบสบู่ขาวก้อนละร้อยห้าสิบสบู่ใบหน้าเนาะค่ะ มันจะราคาแพงตัดใช้แล้วกัน ถ้าได้ไป ตัวนั้นก็เป็นลดราคาถ้าสั่งเดี่ยวๆก็ก้อนละร้อยสามสิบสบู่แดง สบู่ขาวก้อนละร้อยห้าสิบขาดตัวค่ะท่านผู้ชมเป็นอันว่า เอ้า แม่นหนึ่งอยู่บ่ ฮะ วันสามบ่ค่ะท่านผู้ชม เฮ้อคือเป็นจั่งซั้น ว่ามันเป็นหนึ่งแท้แน่นอนบ่เป็นบ่ นะคะ เอ้าคือเป็นจั่งซั้นสามคือชัดแท้ เป็นหนึ่งแล้วเป็นเก้าบ่ โอ้ยคือบ่ชัดเจนค่ะวะค่ะ คือบ่ชัดอะ เอ้าตัวสุดท้าย เอ้ามันคือเป็นเคี้ยม่องก้องกันขึ้นมา เป็นเลขหยังล่ะค่ะ เป็นแปดเก้าบ่ หรือเป็นสามสาม โอ้ยที่แรกว่ามันหนึ่งแล้วนะดีใจนะนะ เห็นเป็นหนึ่งแล้วนะคะ เป็นหยัง เป็นสามงามๆเป็นหนึ่งงามๆแล้ว หรือว่าป้องไกลๆก็สิเป็นสามสาม ข้างล่างสิเป็นหยังบัดนี้ เป็นหัว หัวแล้วก็สิเป็น เก้าบ่หรือแปด หรือศูนย์ บ่น่าสิเป็นศูนย์ถ้าศูนย์ก็เป็นวงใหญ่ๆแต่ว่าตรงนั้นมันเป็นแปดแล้วมันเป็นหางลงมา ที่แรกเห็นเป็นหนึ่งแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เป็นหนึ่งชัดเจนเลยค่ะ ลงมาเป็นหยังเป็นง้อจังสั่นคะ สามหนึ่งชัดเจนไปเมื่อกี้นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นศูนย์บ่ โอ้ยมาขันมากาย เพ่นจุดได้บ่เนาะโอ้ยศูนย์ค่ะท่านผู้ชมตัวใหญ่บ่เนี่ย สามหยังล่ะ สามเก้าศูนย์บ่สามหนึ่งศูนย์ เบิ่งทางนอกมันเป็นสามสามศูนย์ เบิ่งทางในเป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์ มองด้วยตาเปล่าของเรา มองไปว่ามันสามสามศูนย์ เอาลองมองลองมองไกลๆสิ เป็นสามสามศูนย์ มองเป็นหนึ่งเหรอนะคะ ศูนย์แท้แน่นอนเป็นหยังไปบ่ได้ เป็นสามสามศูนย์ โอ้ย สิปิดสิบังหยังน้อเห็นที่แรกเป็นหนึ่งล่ะแม่ เอาค่ะ ไปเบิ่งของพระหัตถ์เพิ่นจุดได้ตัวใด เป็นคือสามเจ็ดสาม แล้วก็ศูนย์เนาะ หัตถ์บ่ได้จุดบ่ บ่ได้จุดค่ะ เพิ่นคือบ่จุดมื้อนี้ลาวคือบ่จุดเนาะ เอา